แน่นอนค่ะ วันนี้เรามี สอง หนุ่มหน้าใสจากโปรเจกต์ One Trainee ค่ะ ของช่องวัน สามสิบเอ็ด ของเราเนี่ยแหละ เป็นโปรเจกต์นะคะที่จะผลิตไอดอลรุ่นใหม่ค่ะ
ครับ
ความสามารถรอบด้านไม่ว่าจะร้อง เต้น
อืม
เล่นละคร
อืม
ทำได้หมดที่สำคัญหน้าตา cute มาก
เอ
อ๋อนี่นี่อันนี้ทั้งโปร
นี่
อ
เจกต์นะ
ทั้งโปรเจกต์เนี่ยมี สิบเอ็ด คนวันนี้ประเดิม
ครับ
สอง หนุ่มสุด cute ก่อนน้องทีมและน้องนอตค่ะ
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีจ้า
สวัสัดีครับอ่า
บ
สวัสดีคุณผู้ชมเลยแนะนำตัวเลยลูก
สวัสดีครับ ทีม one TRAINEE นะครับ
สวัสดีครับ น้อย one TRAINEE นะครับ
นี่น้องนอตและน้องทีมนะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะ
ครับ
อาจจะได้เคยเห็นหน้าค่าตาของเขาเพราะเขาเป็นทีมชาติฮอกกี้
อ๋อ
อ่า อาจจะคุ้นๆนะ
สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ
ครับ
จ้ะ
เออ ทั้งคู่นี่ชอบเล่นฮอกกี้แต่
เด็กเลยครับ
ตั้งแต่เด็กกี่ขวบครับ
ใช่ครับ
เริ่มกี่ขวบ
ผมเริ่มตอนเจ็ดขวบครับ
โอ้โฮ
ฮะ
โอ้
แล้ว
ของผมก็แปดขวบครับ
อุ้ยเจ็ดกับแปดและแต่ว่าเหตุผลในการเริ่มไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่ะยังไง
ยังไงบ้าง
ส่วนตัวผมเหมือนตอนนั้นผมได้ไปร้านที่เซ็นทรัลเวิลด์มั้งครับ แล้วก็
ครับ
ไม่เคยเห็นร้านฮอกกี้มาก่อนเลย แ
อ่าฮะ
ครับ
ล้วก็เลยลองไปเล่นๆถูๆไถๆดูครับ แล้วก็
อ่า
ดันสนุก
อ้อ
แล้วพ่อกับ
อ๋อ
ชอบ
แม่ก็เลยอ่ะถ้าอยากลองเล่นก็ ส่งเสริมครับใช่
สนับสนุนเลย
โอ้
ครับ แล้วก็เล่นมาตั้งแต่นั้นเลยครับ
อ๋อ
ก็เลยติดทีมชาติเลย
ใช่ครับ
อ่า เลิศอ่ะตัวเองละลูกเนาะ
ก็อย่างผมก็มีปัญหาทางแบบด้านสุขภาพนะครับ
ครับ
ครับ
ก็เป็นปอดบวม
ฮะ
แล้วก็เป็น หอบหืดครับ
ครับ
อ่า
แต่พอมาเล่นกีฬานี้ก็หายครับ แต่ตอนแรกเนี่ยผมนี่ไม่ได้เล่นฮอกกี้มาก่อนก็
อ๋อ
ครับ
คือไปเล่นบอลแต่ผมไม่ชอบเพราะมันร้อน
ลองหลายกีฬาแล้ว
อ๋อมันร้อน
ใช่มันร้อนครับ แล้วก็ผมเล่นบาสด้วย
เออ อ่า
เออก็ร้อนอยู่ดี
แต่ก็ เรียกว่าไงดีมันมันก็ชอบแหละครับ แต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
ก็อยากลองกีฬาอื่นก่อน
ครับ
ครับ
สุดท้ายมาลงที่ไอซ์ฮอกกี้
ใช่
ใช่ครับ
เพราะมันเย็น
ถูกครับ แต่พอใส่ปุ๊บ
ผมผมว่าเพราะมันน่าจะแบบแปลกในบ้านเราด้วยมั้งครับ เพราะว่าบ้านเราร้อนก็เลย
อ่าอ่า
กีฬานี้น่าจะช่วยดับร้อนได้ดีที่สุดแล้ว
แต่พี่เห็นทุกคนที่ถอดเกราะออกมาเหงื่อแตกหมดเลยนะ
เล่นกีฬาครับเล่นกีฬาเหมือนกัน
อ๋อ ไม่แต่มันเป็นกีฬาที่ต้องปะทะกันเหมือนกันนะ มีบาดเจ็บไหม
มันเลย ก็ อุปกรณ์มันหนาครับมันไม่ค่อยเจ็บมากครับ
อืมอืม
หรอ แต่มีใครที่แบบข้อมือเจ็บ ใคร
คนนี้ครับ
นอตอีกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
เกิดอะไรขึ้นลูก
ผมข้อมือหักครับผม
เหรอ
ฮะ
จากการ
แบบ contact กัน
อ๋อ เพราะว่าต้องแบบยังไงอะ
ไม่ครับ เหมือนมันเป็นจังหวะพอดีที่แบบผม turn มาแล้วก็แบบไม่เห็นคนอื่น ก็เลยวิ่งชนกัน
ครับ
แล้วผมก็เลยข้อมือหักครับ
วายเออแต่ว่าก็แน่นอนเนอะกีฬามันก็อาจจะ
เออ
อืมอืม
มีบาดเจ็บกันได้อะไรเงี้ยทั้งที่ระวังแล้วเนาะพูดถึงการที่เราจากเป็นฮอกกี้ทีมชาติ
อืม
เนาะเป็นนักเรียน มาเป็น one trainee ความฝันของเราอยากเป็นใครไหมครับ นอตครับ
ก็ ผมอยากเป็น
มีใครเป็นไอดอลไหมครับ
ผมมีไอดอลเป็นพี่ต้าอู่ครับ
อ่าแล้วทีมละลูก
ครับ
ผมนะครับน่า พี่แจมรัชตาครับ
โอ้
ครับ
อ๋อ
นี่พี่ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาจากตึก
ว่า
ว่าเวลาแจมเจอทีมนะ
อ่า
แจมเขาจะเตรียมตัวเลย
ทำไมอ่ะ
อ้าว
เพราะว่าทีมเขาต้องขอถ่ายรูปทุกครั้ง
คือจำจำกันได้ว่า
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ใช่ครับผมผมชอบเข้าไป
เหรอ
นี่นี่นี่
ทักทายพี่เขาครับผม
นี่
เนี่ย
นี่
นี่
ทุกครั้งเลยเหรอ
นี่ รวบรวมได้กว่าหมื่นภาพนะทุกคน
เฮ้ยอันนั้นก็เยอะไป
อ๋อเหรอ
ไม่แล้วเวลาเจอพี่แจมเป็นยังไงบ้างจ๊ะพี่แจมน่ารักยังไงบ้าง
ผม คือผมแบบผมว่าพี่เขาแบบเลือกคารมของเขามาครับแบบตลกอะไรเงี้ยครับผมเลยชอบเรียกเขาพี่แจมพี่พี่แจม
เออ เออเออเออ
เล่นเล่นเล่นกับพี่เขา
<laughs>
ไม่แล้วทำไมต้องถ่ายรูปทุกครั้งอะเราก็มีรูปด้วยกันหนึ่งครั้งแล้ว
ครับผม
เก็บไว้ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย
ผมเห็นว่าพี่เขาเป็นพระเอกทั้งทีก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้ครับ
อ๋อ
เออเออเออ
จนตอนนี้เนี่ยแจมคือต้องพร้อมแล้วนะซับหน้าวันนี้ทีมเข้าตึกไหมครับอย่างเงี้ย
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
เผื่อเจอทีม
เครียดครับเครียดเขาอาจจะเครียด
ใช่
น่ารักอ่ะ
ไม่แต่เห็นบอกว่าคือด้วยความที่แจมเขาเป็นคนแบบทัศนคติดีด้วยป่ะเหมือนเคยคุยกับพี่แจมด้วยถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับผมเจอเขาแบบช่วงเข้าเข้าช่องแรกๆเลยครับแล้วก็ผมรู้ว่าพี่เขาตลกดีครับผมก็เป็นคนตลกด้วยก็เลยพอคุย
ครับ อ่า
อ่า
กับพี่เขาก็ตลกดีครับ
มาจู
อ่
พี่นุ้ยก็ตลกนะชอบไห
นกัน
า
ม
ชอบครับ
Yellow
เรื่องครับ
Mango
เฮ้ย
เอ้ย
ยังเหรออย่าเพิ่งเหรอ
อยู่อย่าไปสอนน้องเขาอันนี้
ยังยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ยังเป็น one trainee อยู่
เออ
เออ
ประคบประหงมก่อน
ถูก
เออ
โอเคสำหรับเราที่ชอบพี่ต้าอู่แล้วลูกเป็นไอดอลยังไง
ก็ผมเห็นพี่เขาไปออกรายการไอ้ Last Icon
อ๋อตอนนู้น
ครับ
ใช่แล้วพี่เขาไป
อืมเป็นการประกวด
Last One ด้วย
อ่
อ่า
ผมก็เลยแบบ
า
เอ้ย คนนี้เขาทั้งร้องทั้งเต้น
เออ
แต่เขามากความสามารถจริงๆเออ
อืมอืม
ใช่
เราก็เลยมีเขาเป็นไอดอล
อืม
ใช่
จ้ะ
กับวันนี้
ครับ
มีเพลงในโปรเจกต์ใช่ไหม When I Was Born
ชื่อโปรเจกต์
ฉันชอบมาก When I ไม่ใช่ When I Was Young นะ
อันนี้
ไม่ใช่
When I
When I was born
Was Born เพราะเขาจะเอาเพลงในปีเกิดของน้อง ที่ดัง
ที่ดังในตอนนั้น
ในตอนนั้น
เออ
มา cover
มา cover
อืม
ซึ่ง
เออน้องเกิดปี
ปีอะไรฮะ
ผมของผมเกิดปีสองพันหกครับสองห้าสี่เก้า
สี่เก้า
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
เออ
ครับ
ของผมก็ สองห้าห้าศูนย์ ครับ
สองห้าห้าศูนย์
อ๋อ
ซึ่งตอนนั้นคนที่ดังมากๆก็คือ
พี่บี้ครับ
เอ
อ่า
อและเพลงที่ดังในตอนนั้นก็คือ
อ่า
I Need Somebody เพราะฉะนั้นวันนี้เพลงที่น้องจะมาโชว์ให้เราฟังก็คือเพลง
จ้า
I need somebody ครับ
อันนี้ Somebody ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะลูก
พร้อมครับ
สู้เขานะลูกนะ
เออ
ครับ
ได้ครับ
โอเคนะลูก
ได้ครับ
โอเคพร้อมแล้วพบกับทีมนอตค่ะ
เออ
เช้าลืมตาขึ้นมาก็เจอแต่เรื่องเดิมๆก็ไม่มีใครมาเติมชีวิตให้เป็นเรื่องใหม่
ออกไปที่อื่นเจอใครมากมายหันมองไปทางใดก็เจอแต่คนรักกัน
แล้วทำไมตัวเราจึงยังไม่เห็นมีใคร แล้วต้องทนเดียวดายมีใจเอาไว้ทำไม
ไม่ได้ใช้งานไม่ได้รักใครไม่มีกำลังใจที่ไหนเลย
อยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากันให้หัวใจมันเต้นแร ง เก็บไว้คิดถึงกัน เก็บไว้คิดถึงกัน
Love,
I need somebody
love,
อยากขอสักคนเพื่อ
love.
ให้หัวใจไม่ว่างงาน มีคนให้รักกัน มีคืนวันที่ดีด้วย Love
I need somebody
Love
อยากขอสักคนเพื่อ
Love
ให้หัวใจได้รักใคร
มีบางคนที่แค่
คนที่มีรักแท้ให้ใคร
คนที่โทรผิดมาเมื่อวานตอนเช้า
คนที่นั่งกินข้าวติดกันเมื่อคืน
คนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอย ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า Love,
I need somebody
love,
อยากขอสักคนเพื่อ
love.
ให้หัวใจไม่ว่างงาน มีคนให้รักกัน มีคืนวันที่ดีด้วย Love
I need somebody
Love
อยากขอสักคนเพื่อ
Love
ให้หัวใจได้รักใคร
มีบางคนที่แค่
คนที่มีรักแท้ให้ใคร
ทีมนอร์ทน่ารักมา
โอ้ย
ก
กองเชียร์กองเชียร์ล้นหลาม
ตื่นเต้นไหมลูกตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นครับ
<laughs> อ้าวฝากเพลงนี้นิดนึง
ก
I need somebody
็ ได้ครับ ก็อย่าลืมไปฟัง I Need Somebody ในช่องทาง YouTube แล้วก็ TikTok ได้ด้วยนะครับ
ครั
จ้า
บอ่าทาง YouTube ก็คือ One Trainee
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ search ไปเลยนะคะ
ช่องวันเทนีใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะติดตาม
ทั้งสองคน
ทั้งคู่แล้วลูก
ก็ใน Instagram TikTok แล้วก็
ครับ ชื่ออะไรลูก
ช่องทาง one TRAINEE ได้เลยนะครับ แล้วก็ใน
ครับ
ไอ จี TikTok ก็คือ ไอ จี ผมเนี่ย มันจะเป็น p c r i d i x n o r d underscore ครับ
ครับ
ก็ฝากของทีม
ส่วนของผมก็ติดตามได้ที่ ไอ จี นะครับ T E A M M แล้วก็ T E A M ครับ
ทีมทีมอย่างนี้
ครับ
ใช่
ได้เลยนะ